สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องเปิดแฟ้มสัญญารักในตอนที่เก้าให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะเมื่อจีโฮเจอภรรยาเก่าก็ทำให้เขาคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เด็กมหาลัยตัวเปล่าเปลี่ยวทั้งคู่ย้ายมาอยู่หอพักเดียวกันและมักมีคนมาแอบมองภรรยาเก่าเขาบ่อยๆทำให้จีโฮต้องแกล้งเป็นพี่ชายของเธอจนพวกเขาเริ่มสนิทสนมกันภรรยาเก่าเขาเข้ามาทักทายและชวนไปดื่มชาด้วยกันจีโฮก็ตอบไปกันเถอะครับคุณซังอึนมากับผมนะจากนั้นก็จับมือพานางเอกไปทิ้งให้พวกเขางงกันอยู่สองคนภรรยาเก่าถามแฮจินทำไมปล่อยให้จีโฮพาภรรยาตัวเองกลับบ้านแฮจินเลยต้องอ้างว่าเขามีถ่ายละครขณะที่ขับรถด้วยกันจีโฮก็บอกกับนางเอกว่าเธอเคยเป็นคนในครอบครัวของเขาผมควรมีคำอธิบายใช่ไหมนางเอกก็ตอบฉันก็อยากรู้จีโฮเลยเล่าว่าเราแต่งงานกันช่วงหนึ่งแล้วก็หย่ากันไปเมื่อเจ็ดปีก่อนระหว่างเราผมไม่เหลือความรู้สึกอะไรให้เธอตั้งแต่เธอหันหลังไปนางเอกได้ฟังก็ไม่พูดอะไรเมื่อถึงที่พักจีโฮก็บอกนางเอกถึงแล้วครับแต่เขาก็ลืมไปว่าที่จริงเขาควรแวะส่งนางเอกที่บ้านเลยได้ออกไปส่งนางเอกอีกครั้งนางเอกเลยบอกว่าเธออยากเดินเล่นฝนหยุดตกแล้วอยากสูดอากาศสักหน่อยแล้วที่คุณอยากไปหาฉันวันนี้คุณไปทำไมคะแล้วทำไมเมื่อกี้ถึงอยากให้ฉันออกมากับคุณแค่นั้นเองที่ฉันอยากรู้แล้วนางเอกก็ลงจากรถไปส่วนจีโฮก็ได้แต่นั่งคิดว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไปดีเลยโทรไปหาครูที่สอนการพูดเขาจึงออกมาเจอเธอจีโฮเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาสอบเนติบัณฑิตได้ภรรยาเก่าเขาอยากให้เขาแต่งงานกับเธอต่อมาผมสอบเป็นผู้พิพากษาได้และแอบซื้อบ้านไว้กะว่าจะขอเธอแต่งงานแต่เธอกลับขอเลิกกับเขานับจากนั้นผมก็ไม่เคยรักใครอีกเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ผมไม่เก่งเรื่องใกล้ชิดกับใครแต่ก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่จากนั้นก็คิดถึงช่วงเวลาที่เขากับนางเอกใกล้ชิดกันและเหมือนทุกอย่างก็กำลังไปได้ดีแต่แล้วภรรยาเก่าก็โผล่มาผมมัวแต่หาข้อแก้ตัวสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลยได้แต่มองเธอจากไปชีวิตที่ไม่มีเธอมันแย่มากๆครูสอนการพูดจึงให้จีโฮไปบอกกับนางเอกแบบนี้เลยแต่แล้วบังเอิญหัวหน้าของจีโฮก็เป็นพี่ชายของครูสอนพูดเธอนัดเขามาดื่มเหล้าพอดีจีโฮเลยนั่งดื่มเหล้ากับพวกเขาจนเมาไม่เป็นท่าแต่นางเอกกลับนั่งคิดว่าทำไมจีโฮถึงไม่เป็นห่วงเธอเลยข้อความก็ไม่ส่งมาแถมไม่โทรมาหาอีกทั้งที่เธอเดินจากมาขนาดนั้นแต่แล้วแฮจินก็กลับมาหานางเอกทำเอานางเอกตกใจแทบแย่มาถึงก็กวนไม่คิดจะถามหรอว่าผมมาที่นี่ทำไมผมหงุดหงิดนะไม่ชอบใจที่ผู้ชายชั้นล่างโผล่มาแล้วก็ออกไปแบบนั้นและผมก็เป็นห่วงว่าคุณจะนอนไม่หลับหลังจากเจอเมียเก่าเขาแล้วเขาก็ชวนนางเอกไปดื่มเหล้าแต่ในขณะที่แฮจินกำลังใส่กระเป๋าให้นางเอกจีโฮก็เดินเข้ามาพอดีเขาเห็นแฮจินสวมหมวกกันน็อกก็คิดว่าเป็นคนร้ายจึงเข้าไปเตะไปต่อยและทำร้ายเต็มที่แต่แล้วจีโฮก็หลับไปคาสนามแฮจินจึงโทรให้น้ามาจัดการให้ส่วนคุณยูเห็นดึกแล้วนางเอกยังไม่กลับมาก็คิดจะโทรหาเธอแต่ก็หยิ่งในศักดิ์ศรีแฮจินพานางเอกมานั่งผ่อนคลายเมื่อแฮจินไปขอให้น้าทำอาหารให้นางเอกก็ลงมามองดูจีโฮที่กำลังหลับอยู่ เขาไม่เคยดื่มเหล้าและเสียอาการขนาดนี้แต่จู่ๆก็มาหาฉันที่อินชอนทำให้ฉันเจอภรรยาเก่าเขาจากนั้นก็พามาส่งแล้วเมากลับมาแต่เล่นกับหัวใจฉันวันละกี่รอบกันนะจากนั้นนางเอกกับแฮจินก็นั่งดื่มด้วยกันพวกเขาเปิดใจต่อกันและกันนางเอกขอให้แฮจินเลิกกินยานอนหลับเธอกินมาตลอดมันไม่ดีหรอกทำให้แฮจินสงสัยคุณเป็นลูกสาวคนเดียวของอีนากรุ๊ปทำไมเมื่อก่อนถึงทำแบบนั้นกับตระกูลของเขานางเอกขอให้เขาอย่าถามเธออีกเลยเธอแค่อยากอยู่กับช่วงเวลานี้ดื่มด่ำพักผ่อนสักพักนางเอกก็เริ่มเพ้อฉันหงุดหงิดมากฉันทั้งสวยและเท่แถมเก่งตั้งหลายอย่างฉันจะเอาใครก็ได้ที่ต้องการฉันยังไม่เคยเจอใครที่ดีกว่าฉันเลยแฮจินถามนี่คุณตกหลุมรักจนลืมไม่ลงหรอนางเอกก็ยอมรับแต่นางเอกกลับบอกไปว่าพวกเขาแค่ใช้ฉันให้ได้รับสิ่งที่ต้องการแต่ตอนฉันเป็นเจมี่กลับไม่เคยได้รับความรักจริงๆเลยแฮจินเลยแซวนางเอกก็ใช้เขาเหมือนกันจากนั้นก็จับมือนางเอกเธอเลยเฉยๆพูดเรื่องอื่นแทนแล้วจีโฮก็ตื่นมาถามว่าวันนี้วันอะไรแฮจินก็ตอบว่าเช้าวันจันทร์ทำให้จีโฮหงุดหงิดแล้วทำไมพวกคุณยังอยู่ด้วยกันเล่นเอานางเอกหัวเราะจีโฮพูดผมไม่เข้าใจหัวใจของผมเป็นเหมือนปล่องควันแต่มันรู้สึกเหมือนมีควันอยู่เต็มไปหมดนางเอกเลยถามจะพูดอะไรของคุณคุณเมาหรอจีโฮก็ยอมรับผมเมามากด้วยนางเอกเลยไม่เข้าใจที่งานขึ้นบ้านใหม่เขายังไม่ดื่มเลยอะไรทำให้เขาเมาได้ขนาดนี้นางเอกขอย้ายเขาทำหน้ายิ้มมันดูน่ารำคาญก่อนหน้านี้คุณพาฉันไปส่งที่บ้านแล้วทำไมตอนนี้ไม่อยู่แถวบ้านฉันจีโฮบอกว่าเขามีเรื่องจะบอกแต่เขาก็คิดมากเกินไปจนกลัวและไม่ได้พูดอะไรเลยแต่แล้วเขาก็บอกว่าจูบของคุณส่วนนางเอกเธอก็กำลังละเมอว่าเธออยากให้มีคนมารักเธอจริงๆและฉันก็อยากโดนจูบเหมือนกันและในจังหวะนั้นเองที่นางเอกกำลังหลับตาอยู่แฮจินได้ยินแบบนั้นก็เข้ามาจูบเธออย่างอ่อนโยนและพวกเขาก็นั่งรถกลับด้วยกันทั้งคู่นั่งขนาบนางเอกซ้ายขวาทำเอาเธออึดอัดไปหมดเมื่อจีโฮกับแฮจินขึ้นลิฟต์ด้วยกันจีโฮก็บอกแฮจินว่าอย่าล้ำเส้นคุณสองคนจำเป็นต้องนอนพักโรงแรมเพราะเรื่องสุขภาพแต่ไม่มีเหตุผลที่ต้องมาเยี่ยมเธอในเช้าวันจันทร์แฮจินถามคุณไม่พอใจงั้นหรอแต่จะทำยังไงได้ล่ะผมล้ำเส้นไปซะแล้วก็เลยอยากรู้ว่าคุณจะค่อยๆจบสัญญากับเธอสักทีได้ไหมจีโฮไม่เข้าใจว่าเขาหมายความว่ายังไงแฮจินเลยพูดถึงแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่เมื่อเช้านี้เราได้ยืนยันความรู้สึกที่มีต่อกันแล้วจีโฮเลยถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเมื่อจำได้ว่าแฮจินจูบนางเอกก็ถึงกับนิ่งไปด้านคุณยูเห็นรสนิยมแฟชั่นของกวามนำก็รู้ว่าจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆส่วนนางเอกก็นิ่งหงุดหงิดที่ตัวเองไปจูบกับแฮจินทำไมพระเอกนึกถึงตอนที่เขาหลับตอนนั้นแล้วพระเอกทำไมถึงหลับตอนนั้นพอดีเธอกังวลไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีจีโฮจะเห็นหรือเปล่านะส่วนผู้จัดการของแฮจินก็มาเจอกวางนำที่งานแต่งก็รีบโทรบอกแฮจินว่า เขาเจอดาราหน้าใหม่ที่หล่อมีความสามารถแถมร้องเพลงเก่งอีกด้วยแฮจินก็บอกว่าเขาได้บอดี้การ์ดแล้วแล้วแฮจินก็มาเซ็นสัญญาเรื่องการว่าจ้างกับภรรยาเก่าเธอเห็นเขามีความสุขจนล้นออกมาก็รู้ว่าเขากำลังมีความรักแล้วภรรยาเก่าก็มาเจอกับจีโฮเข้าพอดีเธอเลยขอคุยกับเขาพี่ไม่ต้องเสียความรู้สึกเรื่องฉันฉันไม่เคยคิดว่าฉันยังเด็กแต่ว่าตอนนั้นฉันเด็กตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แต่ฉันยอมรับว่าไม่ควรทำร้ายพี่ขนาดนั้นฉันนึกว่าไปซะดีกว่าฉันถึงได้จากไปฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จฉันมารู้ที่หลังว่าพี่เป็นทนายและซื้อบ้านหลังนี้ที่ฉันใฝ่ฝันพี่รอฉันอยู่หรอจีโฮตอบว่าใช่แล้วฉันซื้อเพราะแต่งงานถึงได้อยู่กับภรรยาที่นี่ภรรยาเก่างงพี่แต่งงานแล้วหรอจีโฮก็ตอบว่าแต่งแล้วแต่งมาห้าปีแล้วทำเอานางเอกที่ยืนอยู่อมยิ้มภรรยาเก่าถามต่ออยากรู้จักจังว่าพี่แต่งงานกับใครเพราะมาตรฐานของพี่สูงมากจีโฮตอบอยากรู้หรอเธอหย่ามาสิบสองครั้งแล้วแต่งงานเป็นอาชีพสำหรับผู้ชายที่ไม่รู้เรื่องผู้หญิงอย่างเขาเธอก็เหมาะสมดีจริงไหมนั้นทำเอานางเอกเสียใจจนเดินหนีไปนางเอกโทรหาแฮจินและขอโทษเขาสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเธอพลาดเองเมื่อแฮจินได้ยินแบบนั้นก็ทำเอาเขาเศร้าเพราะคิดว่านางเอกรู้สึกเหมือนกันส่วนคุณยูตอนนี้ก็รู้แล้วว่านางเอกรับจ้างเป็นแฟนให้แฮจินเลยชมนางเอกว่าทำได้ดีมากเลือกได้ถูกแล้วอีนากรุ๊ปจะได้ขยับตัวได้สักทีเตรียมย้ายกลับบ้านได้เลยนะคะแต่นางเอกก็ไม่สนทั้งแฮจินและฮีนากรุ๊ปหรือคังจินกรุ๊ปเธอก็ไม่แคร์คุณยูเลยต้องโทรไปวางแผนการบางอย่างกับอีนากรุ๊ปนางเอกมาออกกำลังกายแก้เครียดแต่กลับเครียดหนักกว่าเดิมเพราะเจอภรรยาเก่าของจีโฮนางเอกเลยขิงใส่ว่าเธอเก่งมากทุกอย่างแล้วจีโฮก็ส่งข้อความมาบอกไม่มาทำงานไม่บอกกันเลยนะครับน่าผิดหวังจริงๆนางเอกเลยขึ้นแท็กซี่มาหาเขาแล้วบังเอิญเจอกับจีโฮที่กำลังออกไปเขาลงมาหานางเอกนางเอกบอกว่าฉันไม่ชอบแบบนี้เลยฉันได้ยินที่คุณคุยกับภรรยาเก่าเมื่อบ่ายเรื่องราวเกี่ยวกับฉันที่หย่ามาสิบสองครั้งคุณทำให้ฉันเสียชื่อเสียงฉันยกเลิกสัญญาได้นะคะจะขอโทษไหมจีโฮพูดผมไม่จำเป็นต้องขอโทษผมพูดเพื่อกล่อมตัวเองนางเอกไม่เข้าใจหาว่าเขาไร้ยางอายจีโฮก็ของขึ้นบอกว่านางเอกยิ่งกว่าเขาอีกทำเอานางเอกโมโหจีโฮเลยบอกว่าเวลานางเอกเมาเธอก็ชอบไปจูบผู้ชายที่อยู่ข้างๆไปทั่วนางเอกพูดเธอไม่ได้ทำแบบนั้นเวลาเมาอย่าด่วนสรุปแต่จีโฮก็ไม่เชื่อเธอเมื่อฝนตกจีโฮเลยชวนนางเอกขึ้นรถเธอเลยขอให้เขาไปส่งเธอที่บ้านนางเอกอธิบายว่ามันไม่ใช่นิสัยตอนเมาแต่ก็ช่างเถอะอย่างน้อยฉันก็ซื่อสัตย์ไม่ขี้ขลาดแบบคุณจีโฮถามคุณพยายามพูดอะไรจะบอกว่าผมรักเมียเก่าอยู่งั้นหรอนางเอกย้อนแล้วไม่ใช่หรือไงจีโฮถามทำไมไม่ย้อนคิดอีกทีทำให้นางเอกย้อนคิดตอนที่เขาไปหาเธอผมสับสนแล้วผมไปหาคุณที่นั่นเพื่อสารภาพรักแต่จะมีใครใจเย็นอยู่ได้เวลาเจอเมียเก่าผมประหม่ากลัวว่าทุกอย่างจะพังผมขอโทษที่ไม่ได้พาคุณไปส่งที่บ้านนางเอกถามนี่คุณสารภาพรักกับฉันหรอพระเอกพูดใช่สิไม่งั้นผมจะไปทำไมล่ะนางเอกโมโหก็น่าจะบอกกันก่อนหน้านี้สิทำให้ฉันเสียความมั่นใจในการเป็นตัวเองขนาดนั้นจีโฮเลยจัดการจับนางเอกมาจูบนั่นใช่คำตอบของคุณหรือเปล่า นางเอกก็พยักหน้า แล้วตีโฮก็ดึงนางเอกมาจูบยังดูดดื่มอีกครั้งท่ามกลางความรู้สึกที่อัดอั้นของพวกเขาทั้งคู่ และพวกเขาก็สารภาพรักกันและจูบกันอย่างมีความสุข ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ เก้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ